สวัสดีค่ะชาวราศีตุลนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะติดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปคำทำนายดวงชะตานะคะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะช่อง Hora59 ของเราเนี่ยมีโปรนะคะดูฟรีหนึ่งคำถามอยู่นะคะ เพียงแอดไลน์แอด Hora59 นะคะเสร็จแล้วเนี่ยคนที่จะถามหนึ่งคำถามเนี่ยมันต้องมีข้อมูลนะคะคือวัน เดือนปีเวลาเกิดนะคะเวลาเกิดนี่ขอแบบเป๊ะๆนะคะไม่เอาเป็นช่วงเวลานะเพราะมันผูกดวงไม่ได้นะคะแล้วก็จังหวัดที่เกิดเนี่ยส่งเข้ามานะคะบางท่านเนี่ยไม่ทราบลัคนาก็ถามลัคนาได้ นอกจากนี้เนี่ยก็คือให้ดูฟรีได้หนึ่งคำถามเขียนคำถามที่มันไม่กว้างจนเกินไปหรือถ้าถามเรื่องการงานการเงินความรักในช่วงนี้อ่าอย่างนี้ได้หรือว่าบางท่านมีปัญหาก็เล่าดีเทลให้นิดนึงแล้วก็ถามได้หนึ่งข้อนะคะ แต่ทำตามกติกาก็คือต้องแอบไปที่ line นะคะเพราะว่าถ้าเกิดมาถามใต้คลิปเนี่ยใต้คอมเมนต์เนี่ยพื้นที่การตอบมันน้อยนะคะมันไม่สะดวกนะคะก็คือก็จะไม่ตอบให้นะใต้คอมเมนต์ไปแอดไลน์ตามที่แจ้งไว้นะคะค่ะสำหรับอ่าทีนี้เรามาเข้าคำพยากรณ์ดวงชะตานะในเดือนมิถุนายนของชาวราศีตุลกันนะคะ สำหรับในเดือนนี้เนี่ยมีดวงดาวที่เดินวิปริตเนี่ยถึงสี่ดวงนะคะและหนึ่งในนั้นนะคือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีตุลเลยนะคะซึ่งมีลักษณะการเดินที่แบบยึกยักนะคะถอยหลังเดินหน้าอยู่นะคะซึ่งดาวศุกร์เนี่ย จะ อยู่ในภพสุภะก่อนนะคะเดินไปภพสุภะเสร็จแล้วเนี่ยเดินถอยหลังนะคะวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะถึงวันที่แปดมิถุนายนประมาณสิบกว่าวันนะคะ การเดินถอยหลังเนี่ยทำให้ในเรื่องของ เอ่อเจ้าตัวของชาวราศีตุลน่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของพละกำลังนะอ่อนแรงเบื่อเบื่อเหนื่อยคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะหรือว่าการติดต่อทำงานอะไรอ่ะมันไม่ค่อยคืบหน้านะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพก็คือจะแบบเป็นเป็นหายหายยังหาสาเหตุ อะไรที่ชัดเจนไม่ได้นะคะเป็นโรคเก่าที่เคยเป็นมานานแล้วมันก็เกิดกำเริบขึ้นมาหรือบางท่านเนี่ย ติดต่อประสานงานหรือกำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่เนี่ย มันมีความหนืดๆอยู่สิบกว่าวันนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมไปจนถึงแปดมิถุนายนนะคะจะถอยมาสู่ภพมรณะนะคะภพมรณะก็คือการก็เนี่ยแหละความเจ็บป่วยหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนแปลงนะคะความเปลี่ยนแปลงที่เรายังไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันจะไปทิศทางไหนเนี่ยเดี๋ยวพอมันถอยหลังมาจนสุดแล้วเนี่ยผลมันก็จะออกมาชัดเจนว่าอ้าวตกลงผลมันไปในทางบวกหรือทางลบนะคะ การ สิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าอาจบางคนอาจจะเปลี่ยนงานบางคนอาจจะถูกพักงานไปก่อนเมื่อถอยกลับเข้ามาสู่เรือนมรณะแล้วเกิดการเดินหน้าขึ้นนะคะในวันที่แปดมิถุนายนทีนี้ก็จะเดินหน้าเข้าสู่ภพสุภะ ดีขึ้นนะคะทุกอย่างไม่ว่าการติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะภพสุภะเนี่ยมันเป็นภพ ภพของความเจริญก้าวหน้านะคะ และในขณะเดียวกันมันก็เป็นภพวินาศด้วยเนี่ย ดังนั้นเนี่ยงานเบื้องหลังก็จะกลับมาดีอีกครั้งแหละ ตัวเองก็จะแบบเหมือนมีโลกส่วนตัวขึ้นมาแล้วก็จะแบบดีขึ้นนะคะ เรื่องเจ็บป่วยก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่นั่นคือก็ต้องผ่านช่วงสิบกว่าวันที่มันดูอึมครึมไปก่อนนะคะ ต่อมาเนี่ย ดาวอีกดวงก็คือดาวพุธ ดาวพุธเป็นตัวแทนภพเนี่ย เอ่อภพความเจริญก้าวหน้าคือภพสุภาแล้วก็ภพวินาศเนี่ยก็เดินถอยหลังด้วยเหมือนกันนะคะ เดินถอยหลังจากภพสุภาเข้าสู่ภพมรณะเช่นเดียวกันในช่วงวันที่เจ็ดมิถุนายน เรียกว่าศุกร์ถอยแล้วอ่ะมาเจอพุธถอยต่อ นะคะ ต่อเนื่องกันนิดนึงก็จะดูงงๆว่า เฮ้ยทำไมมันดูติดขัดก็สิบกว่าวันเหมือนกัน ก็เท่ากับกินเวลาไปประมาณ ยี่สิบกว่าวันเนาะก็เกือบเดือนเหมือนกัน คือถอยทีละดวง ดาวพุธเนี่ยจะถอยหลังเข้าสู่เรือนมรณะเช่นกันนะคะ ก็อาจจะในความหมายก็เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงก็คือความเจริญก้าวหน้าถอยมาสู่เรือนมรณะ อาจจะ มีการตัดสินใจทำอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เกิดการตัดสินใจขึ้นประมาณนี้นะ แล้วก็หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ย ดาวพุธก็จะเดินหน้าเป็นปกตินะคะ จากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ก็จะดีขึ้นอ่ะปัญหาที่ติดขัดเรื่องราวที่ดูยังไม่ชัดเจน มันก็จะคลี่คลายไปนะคะ ทีนี้เรามาดูดาว อื่นต่อนะคะ ดาวพระพฤหัสและดาวเสาร์เนี่ยก็เดินถอยหลังเหมือนกันในช่วงนี้ จะเดินถอยหลังไปทุกวันเลย วันละเท่าเท่ากันเนี่ย ถอยไปทุกวันเลยทำให้ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของภพอริและสหัชชะเนี่ย ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะคะ คือเป็นตำแหน่งที่ดีอ่ะ เป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมให้กับชาวราศีตุล แต่ว่าเดินถอยหลังไง เดินถอยหลังก็คือให้การสนับสนุนผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเราได้ไม่เต็มที่ จากที่เขาสนับสนุนเราได้มาก ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ มันก็จะเริ่มผ่อนแล้ว เพราะมันถอยหลังนะ กำลังก็น้อยด้วย ถอยหลังเข้าไปสู่เรือนสหัชชะเป็นเกษตร เมื่อถอยหลังได้จำนวนหนึ่งแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสกลับมีกำลังขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องเป็นประมาณเดือนกรกฎาคมไปแล้วเนี่ย การสนับสนุนจากผู้ใหญ่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ระหว่างทาง มันยังไม่ถึงเกษตรนะ มันเป็นนิดอยู่แล้วมันถอยหลังด้วย พละกำลังลดน้อยลงมากนะคะ แต่ข้อดีก็คือดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวอุปสรรคของชาวราศีตุลด้วย เมื่ออุปสรรคถอยหลังก็เท่ากับอุปสรรคมันลดลง หรือไม่ก็บางคนก็มีอุปสรรคเก่าๆเกิดขึ้นมา แต่อย่างว่านะ อุปสรรคเก่าๆก็คือสิ่งที่เราเคย เคยแก้ไขมันได้อะ เคยคุ้นเคยกับมันอะ มันก็จะกลับมาให้เราทำอีกอะ ซ้ำๆเดิมๆประมาณนี้นะคะ และดาวเสาร์เนี่ยดาวพันธุก็เป็นเกษตราธิบดีก็อ่อนกำลังลงเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ความโทษทุกข์ให้ทายเสาร์อะมันก็จะเบาบางลงช่วงนี้ไม่ค่อยเจ้มจนเท่าไหร่ ความเปลี่ยนแปลงหรือภาระต่างๆ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าซอฟลงนะ ซอฟลงนิดๆ ไม่ดูรุนแรงเหมือนช่วงแรก เราอาจจะปรับตัวกับมันแล้วก็ได้นะคะ ต่อมาดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาว ดาวอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองและดาวเจ้าเรือนการเงินในในดวงเดียวกันนะคะเข้าตำแหน่งอรินะคะดาวอังคาร อยู่ร่วมกับดาวพระเกตนะคะ ทำให้ในเดือนนี้นะชาวราศีตุลมีรายจ่ายอยู่เหมือนกันนะสำหรับ การใช้เงิน แล้วก็ในเรื่องคู่ครองก็ก็อาจจะยังไม่ไม่ราบรื่นเท่าไหร่ การ คบหาสมาคมมีคนเข้ามาในชีวิตยังยังไม่ลงตัวนะคะเพราะว่าอยู่ในภพอรินะแล้วก็มีดาวเกตด้วยอาจจะแบบ อยู่ดีๆก็ มีปัญหากันขึ้นมานะสำหรับคนที่คบกันอยู่นะคะมีปัญหากันขึ้นมาหรือคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยอยู่ดีๆก็อาจจะมีปัญหามาให้เราแก้ไขอยู่ดีๆพูดจากันไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้ประมาณนี้ก็แก้ไขกันไปนะเพราะภพอริก็เป็นเป็นเหมือนดาวจรนะคะแล้วก็ มาดูดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวลาภนะคะดาวลาภเนี่ยเดินเป็นปกติอยู่ในเรือนสุภะนะคะ เอ่อก็ยังมีโชคมีลาภเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับการเดินทางอยู่นะ โปรเจกต์อะไรที่คิดขึ้นมาหรือโครงการในชีวิตอะที่เราแบบอยากจะทำเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้นการวางแผน ยังไปได้อยู่มีดาวอาทิตย์คือเป็นดาวลาภะเนี่ย เข้าไป จรอยู่ในภพสุภะนะคะ ถือว่าโอเค เรียกว่ามันจะแบบสลับดีสลับร้ายนะในเดือนนี้จังหวะที่ดาวเดินถอยหลังมันอาจจะช้ามันอาจจะหน่วงแต่ในขณะเดียวกันลาภผลมันก็มีมาด้วยนะคะแต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวราหูนะคะ ดาวราหูเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ก็อาจจะมีเป็นลักษณะแบบ นะทุกขลาภอะแบบได้มาแล้วก็ต้องเสียไปสำหรับเรื่องบุตรหลานบริวารมา เบียดบังเงินเราไปหรือว่าอาจจะต้องมีภาระเรื่องเขาแบบเหนื่อยอ่อนวุ่นวายเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ทดแทนกันไปนะเหมือนได้อย่างเสียอย่าง นะคะ ถ้าถามว่าดวงโดยรวมในเดือนนี้ของชาวราศีตุลก็ ก็ อืมอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาก้าวหน้านะเพราะว่าดาวประจำตัวเดินผิดปกติ ไปสิบกว่าวัน เท่ากับว่าในช่วงนั้นมันจะ อย่างที่บอกอะ่ะ มันเลยแบบบางคนก็ท้อท้อท้อแท้ไปเลยดูรู้สึกแปลกๆแบบเฮ้ยเราไม่เคยเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยบางคนก็จากคนคิดบวกก็กลายเป็นคนคิดลบเพราะว่าแบบ ดาวมันวิปริตนะดาวประจำตัวมันวิปริตแต่ก็แป๊บหนึ่งอะไม่นานนะคะ ระมัดระวังสุขภาพด้วยอย่าเครียดมากนะคะเพราะ เป็นแค่ชั่วคราวนะสิบกว่าวันนะคะทั้งดาวศุกร์และดาวพุธนะคะต้องระมัดระวังในช่วงที่บอกนะก็ระมัดระวังสุขภาพระมัดระวังการตัดสินใจอย่าเพิ่งไปทำเรื่องสำคัญอะไรในช่วงนี้เพราะว่าเอกสารสัญญามันก็จะไม่โอเคนะคะมันจะช้า เรียกว่าการสนับสนุนของผู้ใหญ่มันก็น้อยลงและตัวเองก็ยังแบบมันยังมาอ่อนแรงอีกดังนั้นอย่าเพิ่งทำอะไรสำคัญในช่วงนี้นะให้ผ่านไปก่อน ค่ะสำหรับในเดือนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ